เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพนะครับผมเพิ่มพงษ์ เชาวลิต ก็ขออนุญาตเพิ่มเติมคณะกรรมการที่ศึกษาเล็กๆน้อยนะครับ ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยความซับซ้อนในสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยผมเข้าใจว่าฝ่ายความมั่นคงของไทยเองก็คงจะมี ฉากทัศน์เรียบร้อยแล้วว่าจะมีทิศทางเป็นอะไรยังไงต่างๆนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันมีปัญหามากกว่าเรื่องของผู้ลี้ภัยหรือผู้อพยพ แล้วหลายปัญหามันมีความเกี่ยวพันกันค่อนข้างมากนะครับซึ่งผมคิดว่าการจะดำเนินการ ในช่วงที่ผ่านมาการดำเนินการกับผู้ลี้ภัยอย่างที่ท่านถวิลขออนุญาตเอ่ยนามได้ทำไปเนี่ยเราทำค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า ในระยะที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจว่า ความซับซ้อนหรือผลกระทบ ของปัญหาในเมียนมาเนี่ยมันก็ หรือการลี้ภัยเนี่ยอาจจะไม่ซับซ้อนมากนัก อาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างทหารพม่า กับชนกลุ่มน้อย แล้วก็อาจจะมีการกวาดล้างแล้วก็มีการหลบหนีขึ้นมาของประชาชนจำนวนหนึ่งซึ่งมันเป็นปัญหาทางด้านมนุษยธรรมเป็นหลักซึ่งตรงนั้นผมคิดว่าเราทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ อาจจะไม่มีปัญหามากนัก แต่ถ้าในระยะต่อไปนี้เนี่ยผมคิดว่าปัญหานี้คงไม่สงบลง อาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้นและขยายตัวมากขึ้น อาจจะมีขนาดของผู้ลี้ภัยจำนวนมากที่เข้ามาในประเทศไทยซึ่งผมคิดว่าฝ่ายความมั่นคงคงทราบเรื่องนี้อยู่แล้วก็ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมว่า ในปัจจุบันเนี่ยความซับซ้อนของปัญหามันมีมากขึ้น มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ ฝ่ายทหารเมียนมากับชนกลุ่มน้อยอย่างเดียวแต่มันรวมหลายๆฝ่ายเข้าไปอาจจะเป็นเรื่องของรัฐบาลพลัดถิ่นหรือที่เรารู้จักกันในนาม NUG เรื่องชนกลุ่มน้อยรวมทั้งประชาชนและทหารพม่าด้วยเนี่ยไอ้ 4-5 ปัจจัยเนี่ยมันจะให้ปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อยู่ที่มนุษยธรรมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ผมคิดว่านับจากนี้ไปหรืออาจจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เดี๋ยว ความเข้ามาเกี่ยวข้องของมหาอำนาจฝ่ายต่างๆเนี่ยที่เข้ามา ในทำให้สถานการณ์ของเมียนมาเนี่ยมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นนะครับ จากที่เราได้ยินข่าวเปิดทั่วไปเนี่ยมหาอำนาจแรกที่เข้ามาแน่นอนคือทางจีนนะครับ ทางฝั่งตะวันตก อาจจะอินเดียบ้างบางส่วนนะครับ มหาอำนาจเหล่านี้เนี่ย มีจุดประสงค์ที่จะดำเนินการต่อเมียนมาและชนกลุ่มน้อยหรือทิศทางเนี่ยต่างกันตรงนี้ที่ทำให้มีปัญหามากขึ้น มันก็จะทำให้ถ้าสถานการณ์ในเมียนมามีความรุนแรงมากขึ้นเนี่ย การอพยพหรือการลี้ภัยหรือการทะลักเข้ามาตามชายแดนไทยเนี่ยอาจจะมีหลายๆปัจจัยที่เกี่ยวข้อง อันแรกก็คือเรื่องของผู้ลี้ภัยอันนี้ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาที่เข้ามา อันที่สองอาจจะเป็นกองกำลังนะครับกองกำลังที่ ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามแต่ อาจจะอพยพหลบหนีแล้วก็ต้องการการคุ้มครองอันนี้อันที่สอง อันที่สามอาจจะเป็นกองกำลังอาจจะมาพร้อมกับอาวุธ ที่มากระทันหันหรืออาจจะมีการเข้ามาแบบที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่ใน วันสองวันนี้นั้นมันทำให้ปัญหาในความซับซ้อนมากขึ้นเพราะทำให้ท่าทีของไทยที่จะดำเนินการต่อแต่เรื่องแต่เรื่องเนี่ยมันจะมีซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ผมคิดว่า ถ้าเราดูการลี้ภัยเข้ามาของประชาชนต่างๆในเมียนมาถ้าเกิดสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นเนี่ย ผมว่าประเทศไทยชายแดนฝั่งไทยเนี่ยอาจจะรับภาระนี้ค่อนข้างมาก เพราะถ้าเราไปดูทางด้านที่ติดกับจีนเนี่ยผมว่าจีนเขาค่อนข้างบล็อกค่อนข้างได้แล้วก็ไม่ง่ายนักที่จะไปทางอินเดียก็ไม่ง่ายนะครับ ที่มาฝั่งไทยเนี่ยชายแดนเราค่อนข้างกว้างเกือบ 2,000 กิโลเมตรเนี่ย จะมีความซับซ้อนมากขึ้นและมีโอกาสที่จะการอพยพเข้ามาของคนในทางด้านแม่สอดหรือทางตอนตกเนี่ยอาจจะค่อนข้างมีสูงอันนี้อันหนึ่ง และถ้าเรามองให้ดีจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์ในเมียนมาที่มีความยุ่งยากมากขึ้นกว่านี้เนี่ย รัฐไหนในเมียนมาที่มีความซับซ้อนและวุ่นวายมากที่สุดผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นรัฐฉาน พอรัฐฉานมีกองกำลังของชนกลุ่มน้อยหลายหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นว้าก็ดีเป็นไทยใหญ่ก็ดีเป็นมูเซอร์ก็ดีเป็น BGF ก็ดีเนี่ยการที่รัฐอื่นๆเนี่ยเขามีกองกำลังหลักเป็นกำลังเดียว กะเหรี่ยงก็มีอาจจะแยกแตกนิดหน่อยแต่ก็เป็นกะเหรี่ยง คะฉิ่นก็จะเป็นกองกำลังคะฉิ่น ทางคยาก็จะเป็นไทยใหญ่ก็จะเป็นทางยะไข่เป็นกองกำลังเดียวแต่รัฐฉานมีกองกำลังที่ซับซ้อน ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในรัฐฉานที่ติดกับไทยเนี่ยอาจจะมีผลที่ทำให้การทะลักเข้าของประชาชนและรวมเหตุอื่นจะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นปัญหาที่ขออนุญาตฝากเรียนทางกรรมาธิการได้พิจารณาว่า ในอนาคตของเราเนี่ยปัญหาเรื่องผู้ลี้ภัยและความซับซ้อนของฐานเมียนมาเนี่ย จะมีความมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเราเนี่ยมันมีหลายส่วนที่ เข้าไปลงทุนมีผลประโยชน์อยู่เนี่ยนะครับ ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยในพวกกลุ่มจีนเทาก็ดีต่างๆจะมีทำให้ปัญหามันซับซ้อนมากขึ้นก็ขออนุญาตเรียนเป็นข้อคิดเห็นเสนอแนะกับกรรมาธิการเท่านี้ครับผม